เด็กชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านกาแฟ แล้วถามชายแปลกหน้าว่าคุณลุงครับ คุณช่วยเป็นพ่อให้ผมวันหนึ่งได้ไหม คำถามเพียงประโยคเดียวทำให้ชายผู้เป็น CEO ที่ไม่เคยร้องไห้มาทั้งชีวิต น้ำตาไหลต่อหน้าทุกคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับยิ่งทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น คุณลุงครับคุณช่วยเป็นพ่อให้ผมวันหนึ่งได้ไหม คำถามที่ทำให้ CEO ร้องไห้กลางร้านกาแฟ แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านกระจกใสของร้านกาแฟเล็กๆ อบอุ่นแต่แสบตาเล็กน้อย กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ลอยอบอวลในอากาศ ผสมกับกลิ่นอบอุ่นของขนมปังเนย ชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูนั่งอยู่มุมหนึ่งของร้าน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นไม่หยุด ข้อความจากลูกน้อง เสียงเตือนจากปฏิทินงานที่ไม่จบสิ้น เขายกถ้วยกาแฟขึ้นจิบ หวังให้ความขมของมันช่วยปลุกใจให้ตื่น แต่กลับรู้สึกเหมือนยิ่งจมลึกลงในความว่างเปล่า ประตูร้านเปิดออก เสียงกระดิ่งเล็กๆ ดังขึ้นเบาๆ เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามา เสื้อผ้าที่สวมดูเก่าแต่สะอาด ในมือมีสมุดวาดรูปเก่าขาด เด็กชายมองไปรอบร้าน แล้วสายตาก็หยุดอยู่ที่ชายในชุดสูท เขาเดินเข้ามาช้าๆ ใบหน้ามีทั้งความกล้าและความกลัวในเวลาเดียวกัน คุณลุงครับ เสียงเล็กแต่ชัดเจน ชายในสูทเงยหน้าขึ้นจากถ้วยกาแฟ ครับ เขาตอบกลับเบาๆ เด็กชายกำหมัดแน่น คุณช่วยเป็นพ่อให้ผมวันหนึ่งได้ไหมครับ ถ้วยกาแฟในมือชายคนนั้นสั่นเล็กน้อย เสียงกระทบของแก้วกับจานรองเบาแต่ชัด หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง ทั้งร้านเงียบ แม้แต่เสียงเครื่องบดกาแฟก็เหมือนหยุดไปชั่วขณะ ดวงตาของชายในสูทเริ่มสั่นไหว ภาพใบหน้าของลูกชายที่จากไปเมื่อสามปีก่อนผุดขึ้นในหัว มือของเขาสั่น เขาวางถ้วยกาแฟลงอย่างช้าๆ สายตาจับจ้องที่เด็กตรงหน้า เด็กชายคนนั้นยิ้มเล็กๆ แต่รอยยิ้มนั้นเจือด้วยความว่างเปล่าบางอย่าง แม่บอกว่าพ่ออยู่บนฟ้าแล้วครับ เสียงเด็กพูดเบาๆ แต่วันนี้วันพ่อที่โรงเรียน ผมไม่มีใครไปด้วยครับ ชายในสูทกลืนน้ำลาย ลมหายใจเริ่มสั่น กลิ่นกาแฟที่เคยหอมกลับขมปนกลิ่นน้ำตา เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่เด็กเบาๆ แต่ก่อนที่คำพูดใดจะหลุดออกมา เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อบนหน้าจอคือเลขา พร้อมข้อความเตือนประชุมสำคัญที่ไม่อาจเลื่อน เขามองสลับระหว่างหน้าจอกับใบหน้าเล็กๆตรงหน้า หัวใจเขาเต้นถี่ และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ควรทำคืออะไร มือของชายในสูทยังค้างอยู่กลางอากาศ หัวใจเขาเต้นแรงราวกับกำลังหนีอะไรบางอย่าง เสียงหัวใจของตัวเองดังจนกลบเสียงรอบข้างทั้งหมด เด็กชายยังยืนอยู่ตรงหน้า เงยหน้าขึ้นมองด้วยดวงตาใสซื่อ มีทั้งความหวังและความกลัว เหมือนกำลังกลั้นลมหายใจรอฟังคำตอบ ชายคนนั้นค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงว่างเบาแต่เหมือนหนักกว่าก้อนหิน เขาสูดลมหายใจเข้าลึก หนูชื่ออะไรครับ เขาถามเบาๆ ผมชื่อมินครับ เด็กชายตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของชายแปลกแยก อบอุ่นแต่เจ็บ แม่อยู่ไหนครับมิน แม่รออยู่ข้างนอกครับแม่บอกว่าอย่าไปรบกวนคนแปลกหน้า แต่ผมเห็นคุณลุงนั่งคนเดียว ดูเหมือนจะเศร้า คำพูดนั้นเหมือนมีเข็มเล็กๆ ทิ่มเข้าในใจ ชายในสูทนิ่ง สายตาเหม่อไปที่ถนนข้างนอก แสงแดดเริ่มอ่อนลง ผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างไม่รู้ว่าภายในร้านเล็กนี้ มีหัวใจหนึ่งกำลังแตกสลาย เขายิ้มบางๆ ลุงเศร้าหน่อยๆจริงด้วย เสียงเขาแผ่วเบา เด็กชายพยักหน้าเหมือนเข้าใจทุกอย่างในโลก ถ้านั้นวันนี้ผมขอให้คุณลุงเป็นพ่อของผมได้ไหมครับ ชายในสูทหลับตา ภาพลูกชายในวัยเดียวกันปรากฏขึ้นชัดเจน เสียงหัวเราะเก่าๆลอยมาในหัว ภาพวันสุดท้ายที่โรงพยาบาล มือเล็กๆที่เย็นลงเรื่อยๆ คำพูดสุดท้าย พ่ออย่าร้องนะครับ เขาไม่ได้ร้องในวันนั้น แต่วันนี้ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เด็กชายตกใจ คุณลุงเป็นอะไรหรือครับ ชายในสูทส่ายหน้าเบาๆ ลุงแค่ดีใจที่หนูเรียกแบบนั้น เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋ายื่นให้เด็กชาย ไปกินไอศกรีมกับลุงไหม ดวงตาเด็กชายสว่างขึ้นทันที จริงเหรอครับ จริงสิพ่อที่ดีต้องเลี้ยงลูกด้วยไอศกรีมสักถ้วยใช่ไหม เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้น สดใสจนคนทั้งร้านหันมามอง หลายคนยิ้มโดยไม่รู้เหตุผล และในมุมนั้น ชายในสูทที่เคยเคร่งขรึมที่สุด กลับหัวเราะออกมาครั้งแรกในรอบหลายปี เขากับเด็กชายเดินออกจากร้านไปด้วยกัน แสงยามเย็นทอดยาวบนถนน ร่างเล็กกับร่างใหญ่เดินเคียงกัน เหมือนพ่อกับลูกจริงๆ แม่ของมินยืนอยู่ไม่ไกล หญิงสาวในชุดเรียบๆแต่ดวงตาอบอุ่น เธอมองภาพนั้นอย่างประหลาดใจ ชายในสูทโค้งศีรษะให้เล็กน้อย ก่อนจะพูดว่า วันนี้ ผมขอยืมลูกคุณได้ไหมครับแค่วันเดียว หญิงสาวยิ้มบางๆ แน่นอนค่ะถ้ามินยิ้มได้ฉันก็ยินดี เสียงหัวเราะของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นอบอุ่นจนทำให้ชายในสูทเผลอยิ้มตาม แต่ในหัวใจของเขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่สั่นไหว เพราะในรอยยิ้มนั้น เขาเห็นภาพของลูกชายตัวเองชัดเจนอีกครั้ง ราวกับเขากลับมามีโอกาส ในสิ่งที่เขาเคยสูญเสียไป เขาเดินจับมือเด็กไว้แน่น ความอบอุ่นจากมือเล็กๆนั้นทำให้หัวใจที่เย็นเฉียบกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ขณะเดียวกัน ความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มก่อตัวในใจ ความรู้สึกที่เขาเองไม่อยากยอมรับ เพราะในเสี้ยววินาทีที่มินหันมายิ้มให้ เขาสังเกตเห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรเป็นไปได้ รอยแผลเล็กๆที่มุมคิ้ว รอยแผลเดียวกับที่ลูกชายของเขาเคยมี รอยที่เขาไม่มีวันลืม มือของชายในสูทสั่นไหว สายตาเขาจับจ้องที่รอยแผลนั้น เล็กนิดเดียว แต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงของผู้คนรอบข้างเริ่มจางลง ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งในชั่วขณะ เขาก้าวถอยไปครึ่งก้าว ลมหายใจติดขัดในลำคอ มิน เขาเอ่ยชื่อเบาๆ เด็กชายหันกลับมามองยิ้มให้ตามปกติ ครับคุณลุง เสียงนั้นเหมือนเสียงจากอดีต เหมือนเสียงของลูกชายที่เขาเคยอุ้มไว้แน่นในอ้อมแขน เหมือนเสียงที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก หนู เคยอยู่ที่ไหนมาก่อนหรือครับ คำถามหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว เด็กชายขมวดคิ้วเล็กน้อย ก็อยู่กับแม่ครับตั้งแต่จำได้ ชายในสูทกลืนน้ำลาย เขาพยายามจะยิ้มแต่ริมฝีปากกลับแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก กลิ่นกาแฟที่ติดอยู่บนเสื้อยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันเหมือนกลิ่นของอดีตที่หวนกลับมาหลอกหลอน เขากับเด็กชายเดินไปที่ร้านไอศกรีมเล็กๆข้างสวน ลมเย็นพัดกลิ่นดอกไม้ในอากาศ เสียงหัวเราะของเด็กดังสอดประสานกับเสียงนกร้อง ทุกสิ่งดูสวยงามเกินจริง ชายในสูทนั่งมองเด็กตักไอศกรีมอย่างตั้งใจ ริมฝีปากเลอะรอยวานิลลา ดวงตาเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ แต่ในแววตานั้นกลับมีบางสิ่งที่คุ้นเคยจนทำให้หัวใจเจ็บ คุณลุงครับ ครับมิน ทำไมคุณลุงมองผมเหมือนจะร้องไห้ครับ เขาสะดุ้ง รีบยกมือปาดน้ำตาออกอย่างลนลาน เปล่าครับแค่มีฝุ่นเข้าตา เด็กชายยิ้ม แม่ก็บอกแบบนั้นเวลาร้องไห้เลยครับ แม่บอกว่าคนเก่งไม่ร้องแต่ผมว่าบางที คนเก่งก็ร้องได้ใช่ไหมครับ ชายในสูทนิ่ง คำนั้นกระแทกใจจนหายใจไม่ออก ใช่ครับ คนเก่งก็ร้องได้ เขายื่นช้อนให้เด็กชาย กินต่อสิเดี๋ยวละลายหมด ครับ เด็กชายตอบเสียงใส ระหว่างที่เด็กกินไอศกรีมอย่างเพลิดเพลิน ชายในสูทหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาบนกระดาษนั้นเขาวาดลายเส้นเล็กๆ วาดใบหน้าของเด็กชายที่ยิ้มกว้าง เส้นมือของเขาสั่นแต่หัวใจกลับอุ่นขึ้น เมื่อไอศกรีมหมด เด็กชายมองรูปที่เขาวาด วาดเก่งจังครับเหมือนผมเลย พ่อผมก็ชอบวาดรูปเหมือนกัน มือของชายในสูทชะงัก เขาหันมาช้าๆ พ่อหนูเหรอ เด็กชายพยักหน้า ครับแต่แม่บอกว่าพ่อไปอยู่บนฟ้าแล้ว แม่ยังเก็บรูปวาดของพ่อไว้เลยครับ แต่ผมไม่เคยเห็นพ่อจริงๆ หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นอีกครั้ง รูปนั้นหน้าตาเป็นยังไงเหรอ แม่บอกว่าพ่อใส่สูทชอบกาแฟชอบวาดรูปตอนกลางคืน แม่บอกว่าพ่อชื่อธันวา ช้อนในมือชายคนนั้นหล่นลงพื้น เสียงดังชัดเจนในร้านเงียบสงัด เด็กชายสะดุ้งคุณลุงเป็นอะไรหรือครับ ชายในสูทเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำตาเอ่อคลอจนภาพตรงหน้าพร่า มิน แม่หนูชื่ออะไรนะ แม่ชื่อพายครับคุณลุงรู้จักแม่ผมเหรอครับ ลมหายใจของเขาขาดห้อง ชื่อพายกลับมากระแทกในใจเหมือนคลื่นซัดฝั่ง ชื่อที่เขาเคยพร่ำขอโทษทุกคืน ชื่อของหญิงที่เขาทิ้งไว้ พร้อมลูกในท้อง เขาพยายามจะพูดแต่เสียงกลับสั่น มิน หนูอายุเท่าไรแล้วครับ เจ็ดขวบครับ เขานิ่ง นับวันในหัว เจ็ดปีพอดี หลังวันที่เขาเดินจากพายไป มือของเขาชา ร่างทั้งร่างเหมือนไร้เรี่ยวแรง เสียงผู้คนในร้านเริ่มกลับมา แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับพร่าเลือน เด็กชายเงยหน้ามอง คุณลุงครับ ทำไมคุณลุงร้องไห้อีกแล้วล่ะครับ เขาไม่ตอบ เพียงยื่นมือไปแตะศีรษะเล็กๆอย่างแผ่วเบา มือของเขาสั่น น้ำตาหยดลงบนเส้นผมเด็กชายทีละหยด เพราะลุงคิดถึงลูกมากเลยครับ เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ นั้นวันนี้ลุงก็เป็นพ่อของผมจริงๆแล้วนะครับ ชายในสูทหลับตา น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจที่เคยแห้งแล้งกลับถูกเติมเต็มด้วยความเจ็บปวด และความรักในเวลาเดียวกัน และในวินาทีนั้นเอง เขารู้แล้วว่า บางครั้งพระเจ้าก็ให้โอกาสคนที่เคยทำผิด ในรูปแบบที่คาดไม่ถึงที่สุด เย็นวันนั้นท้องฟ้าย้อมสีทองอ่อนเหนือสวนสาธารณะ แสงสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้าเล็กของมิน เสียงหัวเราะของเด็กชายดังเบาๆท่ามกลางสายลม ชายในสูทนั่งมองอยู่ข้างๆ เขาถอดนาฬิกาหรูออกจากข้อมือ ไม่ใช่เพราะมันไม่สำคัญ แต่เพราะเขาไม่อยากให้อะไรเตือนถึงเวลาอีกแล้ว ตอนนี้ เขาอยากอยู่แค่ในตอนนี้ มินหันมามอง คุณลุงครับถ้าผมมีพ่อจริงๆ ผมอยากให้เขาเป็นแบบคุณลุงเลยครับ คำพูดนั้นอบอุ่นเหมือนแสงสุดท้ายของวัน อบอุ่นจนหัวใจที่แตกสลายค่อยๆกลับมามีชีวิต เขากลืนก้อนสะอื้นลงคอ แล้วถ้าลุงบอกว่าลุงอยากเป็นพ่อของหนูจริงๆล่ะ เด็กชายหัวเราะ นั้นวันนี้ผมมีพ่อสองคนเลยครับ พ่อบนฟ้ากับพ่อในโลกนี้ คำพูดนั้นทำให้เขาแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่ครั้งนี้เขาไม่ห้ามตัวเองอีก เขายิ้มทั้งน้ำตา มือใหญ่โอบไหล่เล็กไว้แน่น ไม่นานนักหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอยิ้มเมื่อเห็นภาพตรงหน้า มินรีบวิ่งไปกอดแม่ แม่ครับวันนี้ผมมีพ่อด้วยนะ หญิงสาวมองชายในสูทเงียบไปครู่หนึ่ง เธอจำเขาได้ ดวงตาของเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ขอบคุณนะคะที่ทำให้ลูกฉันยิ้มได้อีกครั้ง เสียงเธอนุ่มละมุนเหมือนสายลมยามค่ำ ชายในสูทยกมือไหว้ ผมเป็นฝ่ายต้องขอบคุณครับ หญิงสาวจับมือลูกไว้แน่น ไว้เจอกันใหม่นะคะ ครับ เขาตอบเบาๆ เมื่อสองคนนั้นเดินจากไป เขามองตามเงาของพวกเขา จนลับตาไปในแสงเย็นสุดท้าย ลมพัดเบา กลิ่นกาแฟจากร้านใกล้ๆลอยมาอีกครั้ง กลิ่นเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหยิบสมุดวาดรูปเก่าที่มินลืมทิ้งไว้บนม้านั่ง เปิดดูหน้าแรก มีรูปเด็กชายตัวเล็กกับผู้ชายในชุดสูท ใต้ภาพมีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือเด็กๆว่า พ่อของผม น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้า มันคือความอบอุ่นที่เขาไม่เคยรู้สึกมานาน เขาปิดสมุดลง เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม และพูดเบาๆกับตัวเอง ขอบคุณนะลูก ที่ให้พ่อได้เริ่มใหม่อีกครั้ง